สวัสดีครับสวัสดีวันนี้พามาดูนานะครับ พามาดูนา มีน้ำไหลไหมนี่ เอารถมาปิดน้ำน้ำบ่เห็นมีน้ำโอ้ไหลอยู่ ไหลอยู่ไหลอยู่เดี๋ยวเอารถมาปิด ไหลอยู่เอาท่อออก อีกทางรถ ไหลอยู่ได้อยู่ มีคนมาลักเปิดหรอวะ อุ้ยอย่าอย่าลื่นลื่นลื่น เว้ยกระโพดวันนี้ยี่มามีใส่ปุ๋ยเอาอยู่ น้ำไหลอยู่น้ำไหลอยู่ เว้ยข้าวโพดนอนมันเลย
โอ้หลายอยู่นี่เนาะ
ฮะ
น้องก็ชวนเนี่ยมันร่มได้อะเนาะแล้วแม่ก็ถึงไป
เอ้าเขาโดนฝนมันก็เขียวอยู่เด้เนาะ เว้ยยาขึ้นแล้วนึง ดูแม่มาใส่ปุ๋ย ใส่แบบนี้นี่ปุ๋ยมันจะแล้วนี่ ย่ามก็มีคือบ่เอาย่ามมา โรยแม่มเป็นรถ แล้วเราไปเอารถมาปิดน้ำ ฝนตกเมื่อคืน นาขาดน้ำแห้งนี่หมดฝนตกเมื่อคืนเนี่ย แล้วเราจะเอาปุ๋ยมาใส่กับโพดแปลงนี้ แปลงนี้นะครับ นี่ ต้องเอารถไปปิดน้ำนาก่อนเดี๋ยว น้ำไหลหนีหมด อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ